สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชายหาดชะอำกันที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ สวยปะ มา สวยเนาะเนี่ยสวย <laughs> แม่นะคะ แล้วก็น้องชายสั่งอาหารซีฟู้ดมากินกัน
Like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that man.
เมื่อกี้ก็ทำแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าหิวไม่ไหว
มี อันนี้ก็คือกินกันไปแล้วเนาะ นี่ไง
รอไม่ไหว
เลย เราจะจิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ หน้าสวยกับความตะกะยัง เหมือนเดิม
That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed.
เขาลากเข้ามาเลย
แมงดานะคะ มัน อร่อยมาก ขนลุกและนี่นะคะไคลแม็ก กุ้งที่กินกุ้งโชว์จนคนเบื่อแล้วอะ เพราะว่านี่ชอบกินกุ้งอะ
ต้องแตะก็จะต้องกินปู
สดจริงๆอะ มันสะใจมากเซญ่าบ้านเซญ่าเป็นคนบ้านที่ชอบกินแบบว่าอาหารทะเลมาก มาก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 ทั้งบ้านเลยมากถึงมากที่สุดอะ แล้วดูอีเซญ่านั่ง ไข่แมงดาชอบค่ะ ตะกะตะกาม เป็นอีลำยองนะตอนนี้ หมดความสวยอีดอก หอยเชลล์หน่อยหอยเชลล์หน่อย หอยเชลล์
หอยเชลล์อร่อยมาก
จริงเหรอ
โกหกทำไม
เอามาเอามาเอามาระวังหก
นี่คือเป็นกรรเชียงปูนะคะ
ก็ถึงบอกแล้วว่าขับรถมากินนี่เถอะ
จะจิ้มเลย
ค่าน้ำมัน1,000
แล้วก็
แต่ได้แบบสดมาก
อร่อยมาก ไปโฟกัสที่ปูสิอีดอกโฟกัสที่หน้ากูนี่ ปูก็จะแน่นๆนะคะเนื้อแน่นๆ
นี่น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้อยากให้เห็นคนตรงข้ามมาก ไม่หยุดอ่ะ
โอ้แหม่นะ
หยุดไม่ได้อะตอนเนี้ย
ไม่หยุดอ่ะขอตัวก่อนดีกว่านะไปละเดี๋ยวไม่ทันจริงๆ
ของชอบเนาะ